สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะกับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะสี่นอยในงวดของวันที่ สิบสอง เดือน สาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้น้องแอดนะคะก็มาแบ่งปันสูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้ก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะก่อนไปรับชมนะคะ น้องแอดฝากพี่ๆสมาชิกนะคะ กดไลค์ให้น้องแอดด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางนะคะ ตัวเลขเด็ดๆนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะของวันที่ สิบสอง น้องแอดขออนุญาตสรุปผลของวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ให้รับชมกันก่อนนะคะเมื่อวานนะคะพี่ๆเม็ดเดียวน้องแอดนะคะให้สี่กับเจ็ดนะคะตัวเด่นสำหรับตัววิ่งตัวรูดนะคะให้เจ็ดไปนะคะเม็ดเดียวเมื่อวานนี้สำหรับตัวเด่นนะคะก็มาทั้งสองตัวนะคะพี่ๆแต่สี่เขามาอยู่ในหลักร้อยนะคะเมื่อวานวิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะที่เจ็ดสำหรับรอบแรกนะคะเฉพาะกิจโอ้โหมาเบิ้ลนะคะพี่ๆสองสองนะคะเลขบนสองสองสองนะคะตองนะคะตองสามตัวนะคะสองแล้วสามหกนะคะล่างเฉพาะกิจรอบนี้น้องแอดหลุดนะคะหลุดทั้งตารางแล้วก็สายรูดวิ่งสำหรับรอบพิเศษนะคะสามเก้าหกแล้วก็หนึ่งศูนย์รอบนี้นะคะก็หลุดเช่นกันนะคะรอบพิเศษนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับรอบปกตินะคะปกติมาแล้วนะคะพี่ๆสายวิ่งสายรูดเจ็ดเม็ดเดียวเข้าเจ็ดหกนะคะพี่ๆมาในเจ็ดหกนะคะสายรูดสายวิ่งนะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะก็ไม่ได้หลุดนะคะพี่ๆมาเข้ารอบปกติไปนะคะมาตรงๆนะคะในสายรูดสายวิ่งนะคะเม็ดเดียวที่เจ็ดเมื่อวานก็แสดงความยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะสำหรับตารางนะคะเข้าหนึ่งหนึ่งนะคะพี่ๆในตารางน้องเอสมีหนึ่งนะคะแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะสี่นะคะตัวเด่นน้องเอสมาอยู่ในหลักร้อยนะคะรอบ วี ไอ พี สี่สามเก้ากับสามสองนะคะรอบนี้ก็หลุดนะคะเมื่อวานนี้สรุปแล้วสายรูดวิ่งเข้าเจ็ดหกนะคะแล้วก็ตารางเข้าหนึ่งหนึ่งนะคะพี่ๆก็ฝากตามด้วยนะคะของวันที่สิบสองนะคะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แต่สูตรนี้น้องแอดก็ไม่ค่อยได้หลุดนะคะพี่ๆหลุด หลุดซะส่วนน้อยนะคะ ตารางก็เหมือนกันนะคะ ตารางน้องแอดนี่ส่วนมากจะเข้านะคะ แต่วันนี้นะคะก็ถือว่าเข้าน้อยนะคะ แต่บางวันนี้เข้าเต็มๆนะคะ มาทั้งสามหน่วยก็มีนะคะพี่ๆเนาะก็ฝากตามด้วยนะคะของวันที่สิบสอง ในวันที่สิบสองนะคะน้องแอดให้นะคะ ให้เด่นในวันนี้เด่นที่สาม กับเก้านะคะสามกับเก้านะคะ วิ่งรูดนะคะวิ่งรูดเม็ดเดียววันนี้น้องแอดให้วิ่งรูดที่ สามแล้วกันนะคะพี่ๆ สูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้น้องแอดให้วิ่งรูดที่สามนะคะ แต่พี่ๆสมาชิกท่านใดไม่ชอบสามก็เอาเก้านะคะ วันนี้ก็ขอให้สูตรนะคะเดินดีนะคะขอให้มานะคะ ในตัวที่น้องแอดวิ่งรูดให้นะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกนะคะที่เข้ามารับชม ได้รับโชคกันนะคะได้รับ โชคลาภกันนะคะวันนี้ สำหรับตารางน้องแอดก็จะมีสาม เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สี่นะคะตาราง เด่นในวันนี้ก็เด่นที่สาม แล้วก็เก้านะคะสามารถจับคู่จับวินกันได้นะคะตาราง ตัวที่น้องแอดชอบนะคะคู่แรก สามศูนย์ สามเก้า สามหก สามหนึ่ง แล้วก็ สามสองนะคะพี่ๆสำหรับสูตรนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะอย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะกันลืม สำหรับคลิปนี้นะคะน้องแอดก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าชื่นชอบและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเวลาที่น้องแอดลงแนวทางพี่ๆจะได้รับการแจ้งเตือน สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะพี่ๆสำหรับสูตรนี้เม็ดเดียว ก็ขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า กราบสวัสดีค่ะ